โอเค เช้าวันสดใส ดูสิ ก็สดชื่น อาบน้ำดีกว่า สบายจริงๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ วันนี้ต้องรีบไปทำงานนี่วะ ไปแล้ว เร็วๆๆอาบน้ำ โอเค ลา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 เฮ้ย ลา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  ปิดก่อน ปิด โอ้ย ไปละ โอเค โอ้ย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ ตึ๊ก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 โอเคเสร็จละ เร็ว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 เฮ้ย เดี๋ยวกันละ หนังสือไปด้วยดิ โอเค ไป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 ห้องครัวไปห้องครัว เร็ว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  เนี่ย
Pizza!
ยำยำยำกินกินกิน
Can I have cheeseburger? Cheeseburger. Cheeseburgers.
โอเค ไปละไปละเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวต้องไปฉลองงานให้ตอมอีกแล้วนะ ไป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  เราจะไปเอาของไปให้หมดเลย เอาพลุไปด้วย เอาพลุเอาปืน เอานี่ไปประท้วงแล้วก็นี่ ไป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  นั่งรถนั่งรถเร็ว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  ตอนนี้มันจะสายเกินไป โอ้ย โอเค ไปเลย โอ้ แค่ออกมาก็ชนบ้านคนอื่นแล้วอ่ะ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อุ้ย เฉียบ เงาโอ้ มาถึงที่จุดหมายแล้ว โอเค มาแล้ว โอ๊ย มองไม่เห็น มาแล้ว มาแล้ว โอเค เอาเปิดรหัสดีกว่า ไม่ถูกอ่ะทุกคน ต้องไปหารหัสละ มี4ตัว โอเค ตอนนี้เราก็จะไปหารหัสกัน เข้าสู่ช่วงสารคดีโคนันจิ๋วโอเค เราจะไปสืบดีกว่าว่ามันมีรหัสที่ไหน จริงๆรู้แล้วแหละ เดี๋ยวจะบอก แต่ไม่รู้ว่าจะเรียงเลขยังไงอ่ะ โอเค ไปกันเลย เปียว ตื้อตื้อ ว้าว ยับ โอเค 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 ฟังไว้นะทุกคน หมายเลขแรกที่153เจอก็เป็น เลข9เลข9นะคะ เลข9จำไว้นะ เลข9นะคะทุกคน ต่อไป เลข2ตอนนี้ได้เลข9กับเลข2แล้วนะ ต่อมาก็เป็นเลข3ตอนนี้มี923 923แล้วนะ โอเค9เอ้ย เดี๋ยวกันนะ เริ่มตั้งแต่เลขนี้สิ0อันนี้เป็นเลข A นะคะ จดไว้นะทุกคน0คือเลขแรก0 A เดี๋ยว น่าจะเป็น03นะทุกคน ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ งงหมดแล้ว เอามา น่าจะ0อะไรสักอย่าง เลขแรกคือ0 0 9 0 9นะ ทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมถ้าเราไขรหัสนี้มันจะเป็นยังไง0 9 2 0 9 2 3โอเคเราไป0923นะคะ เราจะตัดคลิปไปเลยนะ มาแล้วมาแล้ว ทุกคนยังจำรหัสได้ใช่ไหม โอเค มาไขรหัสกันดีกว่า โอเค0923นะคะ โอเคได้แล้วไขรหัสได้แล้ว มาเลยกันเลย ทุกคนเห็นปุ่มนี้ใช่ไหม มันคือ ปุ่มทำลายล้างโลก ถ้าทุกคนได้นี่ไปก็จะได้ รางวัลโอเคไหม โอเค ได้ละกดปุ่มแล้ว กดแล้วนะ กดแล้ว เรากดแล้ว อึ๊บอึ๊บ กดสิกด อึ๊บอึ๊บอึ๊บ กดยังไงอ่ะ โอเค มันกดได้ใช่ไหมอ่ะ หรือเครื่องมันพัง ตึ๊บ จะได้ไหมเนี่ยอู้ เบาเสียงหน่อย <coughs> น่ากลัว เฮ้ย ยังไงเราก็ต้องตายกันทุกคนนะพวกเรา พรสู่สวรรค์ ปล่อยลูกโป่งไปกัน ไม่นะ ไม่ trap อย่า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  อย่าไม่นะไม่นะไม่ โอ้โอ้ นี่ฝันแล้วเนี่ยเอ้ย ไม่ใช่ทุกคนนี่เรื่องจริง ไปละ ย้ายรถเข้าบ้านเฮ้ยเดี๋ยวกันนะ นี่มัน แค่ความฝันนี่นะ ทุกคนลองไปใช้ดูนะ ไปละ เฮ้ย ฝันร้ายสุดสะพรึงนี่นา เข้าน้ำ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบาย